ไอ้นโยบายทางประชากร เราจะทำแบบประเทศเพื่อนบ้านเราไหมเราจะทำแบบประเทศในยุโรปบางแห่งไหมส่งเสริมนะฮะ
คือ ให้คนมีลูกมากขึ้น
ให้มีลูกมากขึ้นผมไม่อยากให้ไอ้โครงสร้างทางประชากรเนี่ยมันเป็นไปโดยอุบัติเหตุ
อ๋อค่ะ
เช่นประเดี๋ยวตรงกลางปล่องเพราะมีเบบี้บูมเมื่อ30 ปีที่แล้ว
อืม
อืม
ประเดี๋ยวข้างบนหัวรีบเป็นเพราะว่าเกิดสงคราม ประเดี๋ยวข้างล่างฐานเบลเลอร์เพราะมีเบบี้บูมใหม่อีก คือไม่อยากปล่อยให้มันเป็นอะไรตามชะตากรรม
ค่ะ
แล้วพอ30 ปีผ่านไป60 ปีผ่านไป เราก็มาต้องแก้เช่นแก้เรื่องนู้นแก้เรื่องนี้ผมเรียนว่าอย่าง อีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งอย่างเราเนี่ยจะต้องแย่งกันรับนักศึกษาแล้วนะฮะ เพราะจะมีจำนวนคนที่จบม.ปลายจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย
น้อยลงเรื่อยๆ
น้อยกว่าเก้าอี้ที่มีในมหาวิทยาลัยทุกแห่งรวมกัน
เราไม่ได้ปล่อยให้ไร้ทิศทางตามธรรมชาติ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยประมาณช่วง 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเรามองว่าถ้าเกิดมากไปจะเป็นอุปสรรคกับการพัฒนา เราก็เลยมีนโยบายวางแผนครอบครัวด้วยระบบสมัครใจ แต่จริงๆแล้วเป้าหมายตรงนั้นไม่ใช่แค่ จำกัดการเพิ่มประชากรให้ช้าลง แต่ต้องการเพิ่มคุณภาพคนด้วย แต่ที่ผ่านมาดูเหมือนว่ารัฐจะไปมองว่าโอเคลดไปอย่างเดียว แต่ไม่ได้มองเรื่องคุณภาพ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้คือเด็กไทยเกิดน้อยแต่ด้อยคุณภาพค่ะ
ยุโรปเกิดน้อยแต่คุณภาพเขาดี
แต่ ค่ะของเราเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะมาก คือมีอยู่เกิดน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่เช่นท้องไม่พร้อมก็จะเห็นอยู่ปัญหาทำแท้งก็เห็นอยู่ในสื่อทุกวันนะคะ
ท้องไม่พร้อม
จะทำอย่างไรที่ว่าให้มีอยู่น้อยเนี่ยแต่มีคุณภาพ
อืม
มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของจำนวนคนแล้ว แต่คนที่มีคุณภาพเนี่ยเพราะยุคต่อไปมันก็จะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามากขึ้น แต่ขณะนี้เด็กไทยเราเองเนี่ยก็จะสู้เขาได้ไหมนะคะ ก็ยังไม่ได้
ไม่ว่านโยบายลดประชากรก็ดีนโยบายส่งเสริมให้แต่งงานมีลูกก็ดีเนี่ย มันก็คล้ายๆกับว่ามัน มีปมทางจิตวิทยา เชิงชนชั้นอยู่ในบางระดับ กล่าวคือต่อให้ไปรณรงค์ให้มีลูกน้อยอย่างไรเนี่ย ในกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยไม่มีทางประสบความสำเร็จ แต่ในกลุ่มคนที่มีการศึกษาเนี่ยตอบรับไวมาก ในอีกด้านหนึ่งถ้าจะไปรณรงค์ให้ช่วยกันรีบแต่งงานแล้วก็มีลูกเยอะหน่อย นะฮะในบางกลุ่มชนชั้นเนี่ยไม่ต้องไปรณรงค์ มันก็มีเยอะอยู่แล้ว
อืม
แต่ในบางกลุ่มที่เราอยากเพราะเราคิดว่าเขาจะสามารถเลี้ยงดูเด็กได้อย่างมีคุณภาพในระยะยาวเนี่ยกลับปรากฏว่าไปยุยังไงก็ไม่ขึ้น
อืม
ประเด็นปัญหามันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่เราจะรณรงค์หรือไม่รณรงค์เนี่ย ผมไม่คิดว่ามันอยู่ที่เป้านะแต่ว่ามันอยู่ที่กลุ่มมากกว่า
ถ้ามองว่าสังคมไทยกำลังเป็นประชาธิปไตยเป็นสังคมเสรีภาพเป็นสิทธิ์ของบุคคลนะคะคุณอยากมีกี่คนก็ได้แต่คุณต้องมีเมื่อพร้อมและคุณสามารถเลี้ยงได้จริงถ้าคุณมีศักยภาพที่จะเลี้ยงได้3คุณก็มีไปเลย3นะคะแต่ถ้าคุณจะอยากมี1คุณก็มี1แต่ขอให้เด็กทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมีคุณภาพ
แต่ขณะนี้รัฐรณรงค์และไม่สร้างแรงจูงใจให้คนมีลูกมาก
เรื่องของวันลาคลอดให้ลาคลอดได้ทั้งพ่อและ ลาคลอดได้เมื่อก่อนนี่จะเป็นแต่ผู้หญิงใช่ไหมคะตอนนี้ก็ให้พ่อเข้ามาช่วยเลี้ยงด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่ามีนโยบายเรื่องของการลดหย่อนภาษี อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
หรือเรียนฟรีมากขึ้น
ค่ะอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นส่วนช่วยแต่ว่าถ้าเอาเงินไปแจกเท่าไหร่ก็ไม่พอละค่ะ